ในครั้งพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่ง ตัวเล็กจนใครเห็นก็มักหัวเราะ บ้างก็ลูบหัวสะบักกอบพร้อม คิดว่าเป็นเณรน้อย แต่รูปร่างไม่ชวนเลื่อมใส เขาได้รับสมญานามว่าลกุณฏกะ แปลว่าคนเตี้ยคนแคระ ร่างเตี้ยผสมกับหลังค่อมเล็กน้อย ส่วนภัททิยะคือชื่อเดิมของท่าน คำเรียกที่ดูหมิ่นนั้น กลับกลายเป็นชื่อที่พระพุทธเจ้าทรงใช้ประกาศเกียรติคุณของท่าน เพราะเบื้องหลังรูปร่างที่เล็กนั้น คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่เกินผู้ใด ในอดีตชาติ สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ ท่านเคยเป็นพระภิกษุหนุ่มผู้มีศรัทธา วันหนึ่งเห็นพระอรหันต์รูปหนึ่งรูปร่างเตี้ยและไม่งาม จิตเกิดความประมาทจึงเผลอหัวเราะเยาะล้อเลียนด้วยคำว่าท่านเหมือนเด็กเลย แต่เมื่อรู้ภายหลังว่าผู้ที่ถูกล้อคือพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลส จิตจึงเกิดความละอายอย่างแรงกล้า ก้มกราบขอขมา และตั้งจิตอธิษฐานว่า แม้ในภพต่อไปข้าพเจ้าจะต้องมีรูปร่างเล็กเพราะผลกรรมนี้ แต่ขอให้จิตของข้าพเจ้ามีธรรมอันยิ่งใหญ่ ผลกรรมเก่าจึงตามมาส่งผลในพุทธกาลปัจจุบัน แต่ผลบุญแห่งจิตสำนึกและบารมีแห่งความเพียรทำให้ท่านเกิดมาเป็นคนตัวเล็ก แต่มีจิตใหญ่และบรรลุพระอรหันต์ได้อย่างรวดเร็ว ท่านเกิดในตระกูลพราหมณ์ณเมืองสาวัตถี แม้ร่างกายเล็กน้อย แต่ใจสูงส่งใฝ่ในธรรม เมื่อได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ก็เกิดศรัทธาแรงกล้า จึงขอบวชในสำนักของพระศาสดา ด้วยความเพียรและจิตที่ตั้งมั่น ท่านฝึกสมาธิจนถึงขั้นอภิญญา มีฤทธิ์ทางจิตเหนือสามัญ และได้บรรลุพระอรหันต์ในเวลาไม่นาน พระลกุณฏกภัททิยะ มีเสียงพูดอันไพเราะนุ่มลึก เสียงของท่านสงบเย็นจับใจผู้ฟัง ราวกับเสียงแห่งธรรมจากฟากฟ้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสยกย่องว่าภิกษุทั้งหลายในบรรดาภิกษุผู้มีเสียงไพเราะน่าฟัง น่ารักแก่ใจ พระลกุณฏกภัททิยะเป็นเลิศดังนั้น พระองค์จึงทรงแต่งตั้งให้ท่านเป็นเอตทัคคะผู้มีเสียงไพเราะที่สุดในพระธรรมวินัยนี้ แต่เพราะรูปร่างที่เล็กคนจำนวนมากยังดูแคลน พระพุทธเจ้าจึงตรัสยืนยันต่อหน้าสงฆ์ทั้งหลายว่า ภิกษุนี้แม้ดูภายนอกไม่น่าเลื่อมใส แต่เป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลสแล้ว อย่าดูแคลนผู้มีรูปร่างเล็ก เพราะจิตของท่านใหญ่กว่าทะเล แต่กายของท่านเล็กเพียงนี้ เมื่อมีผู้ล้อเลียนหรือหมิ่นประมาท พระลกุณฏกภัททิยะ เพียงยิ้มอย่างสงบ บางคราวเพื่อเตือนให้ผู้คนละความหลงในรูปภายนอก ท่านแสดงฤทธิ์ให้เห็นเหาะขึ้นสู่อากาศ เหยียบอากาศเดิน หรือแผ่รัศมีรอบกาย เป็นพยานแห่งธรรมว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่อยู่ที่ใจ ธรรมที่โดดเด่นของท่านคือขันติ ความอดทนต่อการล้อเลียน เมตตาแม้ผู้ล้อก็ไม่เคยโกรธ อุเบกขา ไม่หวั่นต่อคำนินทาหรือสรรเสริญ สมาธิและอภิญญาที่เกิดจากจิตอันสงบเยือกเย็น